สวัสดีครับ ก็มาพบกับ Go Invest นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า เอ้ย ถ้าเกิดเราจะหากองทุนนะครับ ที่เกี่ยวกับเวียดนามเนี่ย เราจะหาตัวย่อตัวไหนบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้เป็นเครื่องมือของเราเนาะนะครับ ก็คือตัวเว็บไซต์ go invest นะครับ dot in dot th นะครับ ก็ ทำเป็น Product หนึ่งนะครับของ Lab ทาง labhoon นี่เองนะครับ แล้วก็ เราก็ไปรวบรวมนะข้อมูลที่เป็นพวกกองทุนรวมนะครับ เข้ามาแล้วก็สามารถกรองได้อะไรได้นะครับ ก็สำหรับการสมมติว่าเราอยากรู้ว่า เอ๊ะ หุ้นกองทุนที่เป็นเวียดนามมีของที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็ มีตัวย่ออะไรนะครับ ก็เข้ามาตรง เมนูชื่อ Screener นะนะครับ Screener ทีนี้เราต้องการข้อมูลที่เป็นข้อมูลหุ้นนะครับ ก็จะอยู่ตราสารทุนนะครับ จะมีกองทุนอะไรบ้างนะครับ ก็มีให้เลือกหลายตัวนะครับ ที่ดังๆที่เราชอบเนาะก็เป็นตัวเวียดนามนะครับ อ่าก็เป็นตัวเวียดนามก็จะมีประมาณสักสิบกว่ากองนะครับ ที่เราไป อ่าไปดูมานะครับอ่าประมาณนี้สิบกว่ากอง ก็จะมีหลายโบรกเลยนะครับ ทั้ง ตัว อ่า Principal นะครับ เอ เอส พี ของ K Asset นะครับ ของ One นะครับ วัน เอ เอ็ม บี บี แอล ก็คือมี มีหลายเจ้านะครับ แอล เอช ก็มี เดี๋ยวเรามาตัวอย่างสักเจ้าหนึ่งก่อนนะครับ ของ เป็น เอ เอส พี เวียดละกันนะครับ อ่า ก็ต้องเรียกว่า เคยโดน แม็กดอดาวนะครับ ตั้งแต่ จุดยอดนะครับ ลงมาถึงจุดต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ return ก็ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนี้เฉลี่ยนะนะครับ แล้วก็ Sharpe Ratio นี่คือผลตอบแทนต่อความเสี่ยงนะครับ ใครเป็นอะไรยังไง ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะ ต่างกันไม่ค่อยมากนะครับ ต่างกันไม่ค่อยมาก โอเค อันนี้ก็จะเป็นกราฟนะครับ แล้วก็ เออเราก็เริ่มเห็นภาพแล้วนะครับว่าตัว เวียดนามนะครับ ก็เริ่มมีการ เด้งๆขยับขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือของเรานะครับ ช่วยในการ เอ่อบอกบอกเทรนด์นะครับของกองทุนที่เราสนใจได้นะครับ ว่าตอนนี้เป็นอะไรนะครับ มันจะเริ่มจากสีฟ้าก่อนนะครับ ก็จะบอกว่า เพิ่งตั้งลำนะครับ แล้วก็ สีเขียวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ พอเขียวเสร็จปุ๊บ อ่ามันก็จะมี จุดเนาะที่เป็นพักตัวนะครับ ก็คือขึ้นมาแล้วพักตัวจะเป็นสีเหลือง ถ้าเกิดพักตัวแป๊บเดียวแล้วไปต่อนะครับ มันก็จะกลายเป็นสีเขียวต่อนะครับ โอเค เพราะนั้นแปลว่าจริงๆ การจบเทรนจริงๆ ก็คือมันก็เริ่มเนี่ยเราเริ่มเทรนตรงนี้นะครับ เขียวแรกแล้วก็วนมานะครับ มาจบเทรนตรงตรงนี้นะครับ แล้วก็ทางจุดเนี้ยนะครับก็จะเป็นจุด sideway นะครับ ก็เเราค่อนข้างระมัดระวังกันดีกว่าตรงจังหวะที่ sideway นะครับ แต่ว่าจังหวะเนี้ยนะครับ ลงมาฟื้บไม่ทำจุดต่ำสุดนะครับ แล้วก็ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นจุดที่ที่น่าสนใจนะครับ มีข้อมูลอะไรให้ดูบ้างนะครับ มีข้อมูลอะไรให้ดูบ้างก็ ตัวนี้ก็จะเป็น overview เนาะนะครับ ก็จะบอกว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ ออกโดยใครค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะครับ ก็รวมๆแล้วประมาณสัก หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ performance เป็นยังไงนะครับ ก็จะบอกได้ว่าเอ่อสามเดือน หก เดือน หนึ่ง ปีเนี่ยมีเอ่อเปอร์เซ็นต์ change เท่าไหร่นะครับ ก็จะเห็นว่าในรอบ สาม ปีบวกนะครับ แต่ว่าในรอบ หนึ่ง ปี หก เดือนเนี่ยนะครับ มีการลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าก็ตามสภาพตลาดแหละนะครับ ก็คือเอ่อตลาดมันไม่ดีเนาะนะครับ ตัวเนี่ยก็จะเริ่มเริ่ม drop กันไปนะครับ Portfolio อันนี้ก็จะบอกว่าโอเคคุณถืออะไรอยู่บ้างนะครับ ก็จะมีอยู่เป็นหุ้นนะนะครับ อยู่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีหน่วยลงทุนอ่ะอย่างนี้แปลว่าอะไรนะครับ ก็แปลว่าของ เอ เอส พี เนี่ยนะครับเขาจะทำเป็นว่าซื้อหุ้นเองด้วยนะครับ แล้วก็มีกองทุนรวมที่เป็น Dragon Capital ด้วยนะครับ ไปอยู่ sector ไหนเยอะนะครับ ที่จะอยู่แบงก์เยอะหน่อยนะฮะ ก็อยู่แบงก์ก็อาจจะหุ้นตกเยอะหน่อยช่วงนี้นะครับ ค่า fee สรุปให้นะครับ อันนี้ถ้าเกิดเขียววันแรกแล้วเราเข้ามาดูเนี่ยเอ่อมันมันได้ตังค์ไหม <laughs> อาจจะไม่ค่อยได้ตังค์เท่าไหร่นะครับ โอเค ก็อันนี้ก็เป็น test มานะนะครับ test มาว่า โอเค บางทีก็สมมุติว่าตัวกองทุนเนี่ยมัน performance ไม่ดีนะครับ เราก็อาจจะยังไม่ต้องไปเชื่อเขามากก็ได้นะครับ โอเค นี่ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือเนาะนะครับ ในการหาแล้วก็ดูวิเคราะห์นะครับ อีกสิ่งที่ยังทำได้อีกนะครับ คือเราสามารถเปรียบเทียบได้นะครับ เข้ามาที่ tools เนาะนะครับ แล้วก็เป็นตัว compare นะฮะ สมมุติเราอยาก compare สองกองนะครับ เห็น principal นะครับ ออกมาค่อนข้างค่อนข้างดูดีนะครับ ค่อนข้างดูดี เราก็ไป copy ชื่อมานะนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเอามา compare กัน สอง อันเลยนะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็คือตัว เอ เอส พี เวียดนะฮะ นี่เดี๋ยวจะเอา อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ได้นะครับ ที่เป็น principal นะครับ ลองดู สอง กองเนาะ นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกัน จริงๆ สามารถ add เพิ่มได้อีกเรื่อยๆ เลยนะครับ ก็ performance ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ รู้สึก principal จะ เอ่อดอดาวน้อยกว่านะครับ แล้วก็ เริ่ม เริ่มเด้งกลับมาแล้วนะครับ โอเค แต่ก็ทิศทางนะครับก็ถือว่าเป็น ขาขึ้นทั้งคู่นะครับ เนี่ยสามารถเปรียบเทียบ performance ก็ได้ portfolio นะครับ คุณใส่อะไรไปซะเยอะนะครับ asset class ที่ต่างกัน sector ต่างกันด้วยนะครับ ก็จะทำให้ performance เนี่ยมีความแตกต่างนะครับ เปรียบเทียบค่า fee กันก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือนะครับของอตัว GoInvest นะครับ ถ้าเกิดสนใจก็สามารถเข้ามากันได้นะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับคือ มีกลุ่มไลน์นะครับ สามารถ add ตรง คิว อาร์ code นะครับ ตรง มุมซ้ายล่างของเราก็ได้ได้เลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยเรื่องการลงทุนเรื่องของกองทุนรวมกันได้นะครับ ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกับ GoInvest นะครับ สวัสดีครับ